สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ไปกับการเดินทางครั้งแรกในกรุงเทพของหนุ่มอารัฟ จากช่องอารัฟ แอดเวนเจอร์ที่ได้พาเราไปสัมผัส ครั้งแรกในกรุงเทพ ประเทศไทย ช่างเป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง ซึ่งเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความประหลาดใจ และประสบการณ์ที่คาดไม่ถึง และแน่นอนว่าดูแล้วเพื่อนๆ ต้องอยากมาเที่ยวตามแน่นอนค่ะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตาม สิบสอง คนแล้ว ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ที่เข้ามารับชมกัน เมื่ออารัฟมาเยือนกรุงเทพ ครั้งแรก ความตื่นเต้น ความประหลาดใจ และประสบการณ์ที่คาดไม่ถึง วิดีโอเริ่มต้นด้วยการที่อารัฟได้ตื่นนอนตอนตีสามเพื่อเดินทางจากจีนไปยังกรุงเทพ ซึ่งเขาก็เผยว่าเป็นการมาเยือนประเทศไทยครั้งแรกของเขา ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเขามาก แม้ว่าเขาจะทำวิจัยมาบ้างแล้ว แต่เขาก็ยอมรับว่า ไม่ว่าจะศึกษาหาข้อมูลมากแค่ไหน การมาสัมผัสด้วยตัวเองก็ย่อมแตกต่างออกไปอยู่ดี โดยเขาได้บอกว่า ฉันไม่เคยไปมาเกาะอนเลย ใช่แล้ว เป็นดินแดนที่ไม่รู้จัก ดังนั้นฉันตั้งตารอที่จะไปดูมัน เป็นคำพูดที่แสดงถึงความตื่นเต้นของเขาได้เป็นอย่างดี เมื่อมาถึงสนามบินที่เซี่ยงไฮ้ เขาก็ได้เจอกับความวุ่นวายและผู้คนมากมาย ซึ่งเขาก็ได้เดินสำรวจสนามบิน และได้ไปเจอร้านขายของที่ระลึกที่มีแต่แพนด้าเต็มไปหมด ซึ่งเขาถึงกับอุทานว่า สวรรค์ของแพนด้า เลยทีเดียว และเขาก็ยังบอกอีกว่า แพนด้าสีน้ำตาลน่ารักจริงๆ ฉันคิดว่าฉันชอบสีน้ำตาลมากกว่า ซึ่งก็แสดงถึงความชอบในแพนด้าของเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางมาถึงกรุงเทพ ซึ่งเขาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เหยียบผืนแผ่นดินไทย และเขาก็ได้เก็บเสื้อโค้ท หมวก และเสื้อผ้ากันหนาวทั้งหมดใส่กระเป๋า เพราะที่ประเทศไทยอากาศร้อนมากๆ โดยเขาได้กล่าวว่า ฉันคงไม่ต้องการโค้ท หมวก ฮูดดี้ และเสื้อแจ็คเก็ตพวกนี้แล้ว เพราะประเทศไทยมันอุ่นมากจริงๆ ตอนนี้ จากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปยังด่านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งเขาก็พบว่ามันยุ่งมากๆ และเขาก็ยังเล่าว่า เขาไม่ค่อยได้เดินทางคนเดียวสักเท่าไหร่ แถมยังไม่เคยมาเที่ยวต่างประเทศคนเดียวเลย ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกประหม่าและตื่นเต้นไปในเวลาเดียวกัน เมื่อออกจากสนามบินได้แล้ว เขาก็ได้ไปซื้อซิมการ์ด แลกเงิน และขึ้นแท็กซี่เพื่อไปยังโรงแรมที่พัก ซึ่งเขาก็ดีใจมากที่ได้มาถึงห้องพักแล้ว เพราะเขารู้สึกเหนื่อย หิว และกระหายน้ำมากๆ และเขาได้เพิ่มเติมว่า ห้องพักของเขานั้นเรียบง่าย แต่สะอาด และก็มีทุกอย่างที่เขาต้องการ หลังจากที่ได้อาบน้ำพักผ่อนแล้ว เขาก็ได้ออกไปสำรวจเมือง ซึ่งเขาได้กล่าวว่า นี่แหละประเทศไทย เราจะทำอะไรต่อจากนี้ดี อาจจะไปหาอะไรกิน อาจจะ ใช่แล้ว ค่อยดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็น และพร้อมที่จะเปิดรับทุกประสบการณ์ที่กำลังจะเข้ามา และเมื่อเริ่มสำรวจเมือง เขาก็ได้แสดงความเห็นว่า มันดูบ้าๆ ยังไงไม่รู้ เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความพลุกพล่านและความมีชีวิตชีวาของกรุงเทพ ที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆ และเขาก็ได้ไปเจอร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้ลองชิมอาหารหลากหลายเมนู ซึ่งเขาได้พูดว่า ฉันไม่โกหกนะ ฉันกำลังกินเหมือนราชาอยู่ที่นี่ และเขาก็ยังบอกอีกว่า ว้าว อาหารนี้มันสุดยอด โอ้ พระเจ้า นั่นมันสเต็ก ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความประทับใจในรสชาติอาหารไทยของเขา หลังจากทานอาหารเสร็จ เขาก็ได้เดินสำรวจเมืองต่อ ซึ่งเขาได้กล่าวว่า เมืองนี้มันหลับกันบ้างไหมเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขาเอาผลิตภัณฑ์มาจากไหนกัน ซึ่งก็แสดงถึงความสงสัยในความมีชีวิตชีวาของกรุงเทพ ที่ไม่เคยหลับไหล และเมื่อได้ไปเห็นตลาดสด เขาก็ได้พบกับผลไม้และอาหารทะเลขนาดใหญ่ ซึ่งเขาถึงกับอุทานว่า ทุกอย่างมันใหญ่มาก ว้าว ซึ่งก็แสดงถึงความตื่นตาตื่นใจในความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย และเขาก็ยังได้ลองชิมน้ำทับทิมเป็นครั้งแรก ซึ่งเขาก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ แถมยังสดชื่นอีกด้วย โดยเขาได้บอกว่า โอ้ พระเจ้า วันนั้นเป็นหนึ่งในน้ำผลไม้ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยลองมาเลยจริงๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความชอบในน้ำผลไม้ของไทย สุดท้าย เขาก็ได้สรุปว่า กรุงเทพไม่ได้สำหรับคนใจเสาะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ไม่เหมาะกับคนขี้กลัว เพราะมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความท้าทาย และประสบการณ์ที่คาดไม่ถึง แต่เขาก็ยืนยันว่า เขามีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้มากๆ มาฟังความคิดเห็นจากท่านอื่นๆ กันนะคะ หลังจากวิดีโอเผยแพร่ ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งแต่ละความคิดเห็นนั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆ แต่ละท่านมีมุมมองอย่างไรบ้าง เริ่มจากความเห็นหนึ่งที่บอกว่า ไอ้เจ้าแรคคูนที่อยู่ในร้านตอนแรกน่ะ มันคือแพนด้าแดงนะ ก็เป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ต่อด้วยความเห็นที่บอกว่า กรุงเทพ ประเทศไทย เป็นเมืองที่น่าทึ่งมาก เหมาะสำหรับชาวต่างชาติเป็นพิเศษ ก็เป็นการแสดงความชื่นชมในประเทศไทย จากนั้นก็มีความเห็นที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานบันเทิงว่า นานา เป็นย่านสถานบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ ที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบปาร์ตี้ โดยเฉพาะชาวตะวันออกกลาง อินเดีย ปากีสถาน หรือประเทศอิสลาม ก็เป็นการให้ข้อมูลที่น่าสนใจ มีความเห็นที่กล่าวชมว่า วิดีโอดีมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ก็เป็นคำชมที่เรียบง่าย แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำว่า ไปพัทยาด้วยสิ ก็เป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มเติม จากนั้นมีความเห็นที่แนะนำว่า วันหนึ่งคุณควรไปมองโกเลีย ก็เป็นการแนะนำประเทศที่น่าสนใจอีกแห่ง แล้วก็มีความเห็นที่ให้คำแนะนำว่า ในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักจะไม่ถามว่าอะไรคืออะไรก่อนกิน ฉันไม่แนะนำเท้าไก่นะ นอกจากนี้ ห้ามซื้อซิมการ์ดจากสนามบิน เพราะราคาแพงและอาจจะโดนหลอก ตุกตุก เมื่อก่อนราคาดี แต่ตอนนี้โก่งราคาเมื่อเห็นฝรั่ง ก็เป็นการให้คำแนะนำที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า ฉันจะบินไปวันพรุ่งนี้ มาดูกันว่าจะเจอนายไหมนะ ฮ่าฮ่า ก็เป็นการแสดงความตื่นเต้นที่จะได้มาประเทศไทย แล้วก็มีความเห็นที่ชมร้านแพนด้าว่า ชอบร้านแพนด้าตอนแรกจัง น่ารักมาก ฉันไม่เคยไปประเทศไทย แต่ก็อยากไปสักวัน หวังว่าคุณจะสนุกนะ ก็เป็นการแสดงความรู้สึกที่น่ารัก แล้วก็มีความเห็นที่แนะนำว่า อารัฟ ไปที่นานาพลาซ่าสิ แล้วไปเจอสาวๆ ก็เป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบติดตลก จากนั้นก็มีความเห็นที่ถามว่า ดูเหมือนคุณจะสนุกมากๆ เลยนะ มีครูที่ไหนที่คุณสนใจหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่บอกว่า อารัฟ มันดีเสมอที่ได้ศึกษาข้อมูลของที่นั้นๆ ก่อนที่จะไป แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อว่าจีนกินเด็กทารก ดีใจนะที่นายไม่ได้เริ่มพูดว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือกรุงเทพ โลกเรามันทันสมัยมากๆ แล้ว และพวกเขาก็มีเทคโนโลยีและสิ่งต่างๆ ที่เหมือนกับโลกสมัยใหม่ ก็เป็นความเห็นที่เข้าใจได้ แล้วก็มีความเห็นที่ให้ข้อมูลว่า นั่นไม่ใช่แรคคูนนะ นั่นคือแพนด้าแดง ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกัน ก็เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็มีความเห็นที่ให้ข้อมูลว่า แพนด้าสีน้ำตาลชื่อ ชิจ่าย เป็นแพนด้าสีน้ำตาลตัวเดียวที่อยู่ในศูนย์วิจัยแพนด้ายักษ์ย้ายฉินหลิง ในเมืองซีอาน มณฑลสานซี ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเห็นที่อวยพรว่า ขอให้คุณมีความสุขกับการพักผ่อนนะ ตั้งตารอที่จะชมวิดีโอของคุณอีกนะ ก็เป็นคำอวยพรที่น่ารัก จากนั้นมีความเห็นที่แซวว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์กับอารัฟ แต่ครั้งนี้เป็นวันอาทิตย์ในประเทศไทย ก็เป็นการแซวแบบติดตลก และสุดท้ายมีความเห็นที่บอกว่า ในที่สุดฉันก็ได้มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก และฉันต้องบอกเลยว่า ฉันประหลาดใจในทางที่ดี อาหารและบรรยากาศดีมากๆ มีที่เที่ยวสวยๆ มากมาย ก็เป็นการสรุปความคิดเห็นที่น่าสนใจ แล้วเพื่อนๆ ล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากได้ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ แล้ว เพื่อนๆ ล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับวิดีโอนี้ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าอะไรที่ทำให้กรุงเทพเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วถ้าเพื่อนๆ ได้มีโอกาสไปเที่ยวกรุงเทพ จะอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆ ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง อารัฟ แอดเวนเจอร์ เพื่อชมเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ กันด้วยนะคะ และก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ